สวัสดีครับ ประเด็นหมออ๋องแล้วเนี่ยเมื่อใช้สูตรนี้แล้ว มันยังไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะครับหลายคนคาดไม่ถึงเลยนะว่าพรรคก้าวไกลนะครับเขาก็จะรอ step ของเขาแบบนี้ คือ เขาปฏิเสธมาตลอดว่าเขาจะไม่ทำ แต่พอถึงเวลาจริงๆแล้ว ก็ ใช้สูตรนี้เนื่องจากว่าเมื่อผลประโยชน์ทุกสิ่งทุกอย่างมันลงตัว ก็ใช้มติพรรคคือขับหมออ๋องออกไป อ้างว่าขัดมติพรรคที่บอกว่าให้ลาออกแล้วไม่ยอมลาออก แต่ทำไมต้องลากมาถึงตอนนี้ มันก็มีคำตอบอยู่นะครับ หลายๆคนก็น่าจะรู้แล้วแหละว่า สิ่งที่เขาลากหมออ๋องมาจนถึงวันนี้เขาเจตนาเขาต้องการที่จะตั้งคณะกรรมาธิการให้มันเสร็จก่อน และสุดท้ายแล้วพรรคก้าวไกลได้ตั้งคณะกรรมาธิการ 11 ชุดหรือ 11 คณะครับ ก็ถ้าหมออ๋องถูกขับออกก่อน ก็จะเหลือแค่ 10 ครับ จำเป็นต้องคงหมออ๋องไว้ก่อน พอเอาหมออ๋องไว้ พอตั้งคณะกรรมการคณะกรรมาธิการเกี่ยวกับกฎหมายเรียบร้อยแล้วเนี่ย 11 ชุด 11 คณะเนี่ย ก็ค่อยขับออก แล้วก็ให้ใช้เทคนิคที่แบบว่า ให้พิธาเนี่ยลาออกก่อน ลาออกปุ๊บแต่งตั้งคณะกรรมการชุดใหม่ขึ้นมา แล้วก็ขับหมออ๋องออก นะเห็นไหมเส้นทางมันก็ออกมาเป็นอย่างนี้ เพราะว่าถ้าไม่ขับออกก็จะเจอปัญหาไม่สามารถที่จะ เป็นผู้นำฝ่ายค้านได้ เพราะจะติดปัญหาที่กฎหมายที่มาตรา106ห้ามให้บุคคลที่ เป็นคนที่จะมาเป็นรองประธานสภาคนที่หนึ่งหรือประธานสภาหรือในส่วนของ รัฐมนตรีใดๆเนี่ย ต้องไม่ได้มาจากพรรคที่เป็นผู้นำฝ่ายค้าน มีไว้ตามกฎหมายอยู่แล้วครับ ทุกท่านก็จะน่าจะรู้แหละ และทีนี้พอมาเล่นประเด็นนี้แล้วเนี่ย ต่อไปก็คิดว่ามันจะง่าย มันไม่ง่ายนะครับ ถ้าฝั่งรัฐบาลไม่ว่าอะไร ถ้าฝั่งรัฐบาลบอกโอ๊ยปล่อยมันไป ให้ทำไปเถอะ ก็ถือว่าดีไป แต่ถ้าฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเขาไม่เอาด้วยอ่ะ ซึ่งเขามีสิทธิ์นะครับ ในสภาเนี่ยคะแนนไอ้สสทั้งสภามันมี500ใช่ปะ ฝั่งของรัฐบาลเขามีมากกว่า พอเขามีมากกว่า สิ่งที่คุณกระทำตรงไปเนี่ย มันไม่ตรงไปตรงมา พอมันไม่ตรงไปตรงมาปุ๊บ ถ้าเผื่อเขาขอเปิดประชุมสภาฉุกเฉินแล้วทำไง ขอเปิดประชุมสภาฉุกเฉินเพื่อวาระนี้ จัดการโจมตี รองประธานสภาคนที่หนึ่ง ว่าไม่สง่างาม แถมยังมีเรื่องเกี่ยวกับ ที่รีวิว เบียร์และโดนปรับไป 50,000 จริยธรรมร้ายแรงไหม เขาเล่นประเด็นนี้ เขาอาจจะจัดการหมออ๋องในเรื่องนี้ครับ ฉะนั้น อย่าชะล่าใจไปครับ มันไม่ได้ง่าย มองดูเหมือนการเมืองชิวๆฉันมีฝ่ายที่เหนือฉันเพราะว่าพรรคของฉันมีคนสนับสนุนเลือกตั้งมาได้เป็นอันดับหนึ่งแล้วประชาชนพูดอะไรไปประชาชนเอาด้วยอยู่แล้วแหละ เพราะว่า บอกไว้เรียบร้อยแล้วไม่ว่าจะทำแบบไหน ติ่งส้มด้อมส้มเขาก็จะบูชาและศรัทธาในพรรคการเมืองเขาอยู่แล้ว ซึ่งตัวนี้เขามั่นใจ แต่บางอย่าง มันไม่ได้ง่าย สิ่งที่ด่าคนอื่นไว้ ตัวเองทำ หนักกว่าเขาอีก หนักกว่าเขาอีกนะครับ สิ่งที่ทำเนี่ย อย่าไปมองว่าเป็นการเมืองไอ้แบบใหม่แบบอะไรเนี่ย สุดท้ายน้ำเน่ากว่า แย่กว่า มันไม่ใช่แค่มุมที่คุณมองว่า เลิศหรู ดูดี ต้องคอยวัดดวงอีกทีหนึ่งนะ วัดดวง แล้วก็จะมีบางหน่วยงานด้วยคอยดูคอยลุ้นพรุ่งนี้ครับ บางหน่วยงานจะไปเล่นเกี่ยวกับประเด็นนี้หน่วยงานอื่นเขาก็มีสิทธิ์ครับ เขาก็อยาก ดูที่มาที่ไปว่า มันตรงไปตรงมาไหมเกี่ยวกับพรรคก้าวไกลที่เล่นรูปแบบนี้ แล้วก็มันชัดเจนไหมที่บอกว่า ไม่มีการที่ ใช้แบบเขาเรียกว่าเทคนิค ทางด้านกฎหมายทางด้านที่จะไปขับหมออ๋องออกด้วยเหตุผลใด เหตุผลมันฟังขึ้นไหม ที่ขับออกทำตามเทคนิคเนี่ยมันฟังขึ้นไหม แล้วทำไมถึงไม่อยากจะออก หรือทำไมไม่ลาออกเองให้มันดูสง่างาม ให้มันเป็นไปตามรูปแบบ ระเบียบที่มันมี เนี่ยครับสังคมอยากรู้ คุณจะไปมองคนอื่นผิดหมดมองชี้คนอื่นว่าเฮ้ยทำแบบนี้ไม่ได้นะทำแบบนี้ไม่ได้นะพอถึงเข้า ทีตัวเองปุ๊บบอกว่าทำได้สิ ทำไมจะทำไม่ได้ เนี่ย ครับ ไปดูถูกแต่คนอื่น ไปมองเลยว่าเอ้ย พรรคนั้นพรรคนี้ ทำเทคนิคอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ถูกต้องนะฉันไม่เห็นด้วยนะ แต่พอเป็นพรรคตัวเองอะครับ กลับปล่อย ให้ทำตามอำเภอใจปล่อยให้ทำตามที่ พรรคตัวเองคิดว่าทำแล้วมันได้เปรียบมากที่สุด เนี่ยดูแล้วมันยังไงยังไงอยู่นะ ฝากไปไว้ให้ทุกท่านคิดด้วย ฝากไว้ให้กับพรรคก้าวไกล ได้คิดได้พิจารณาให้ชัดเจนแล้วคนที่เป็นด้อมส้ม คงไปบอกเขาไม่ได้ คงไปบอกด้อมส้มไม่ได้เพราะด้อมส้มจะหลับหูหลับตาเชียร์ ด้อมส้มไม่มองหรอกว่าพรรคตัวเองผิดไหมด้อมส้มไม่มองหรอกว่าสิ่งที่พรรคตัวเองทำมาเนี่ยมันจะเป็นเทคนิคเป็นนั่นเป็นนี่ไหมไม่มอง พอด้อมส้มเนี่ย ถูกกำหนดแล้วไม่ต่างอะไรจากสลิ่ม มิน่าจึงเรียกตัวเองว่าสลิ่มเฟส2ก็คือจะเป็นพวกกลุ่มเฟส2ที่ลอกคราบมาจากเฟส1แซงหลอกลวงประชาชนที่อ้างว่า ฉันไม่ไปทางเฟส1แล้วนะฉันจะย้ายแล้วนะ เป็นแมลงสาบย้ายรัง ไปอยู่กับอีกทีมนึง เพื่อการเติบโตพอมองแล้วว่าเส้นทางเดินต่อไปของแมลงสาบนั้น มันมีแต่ขวากหนามมีแต่ความวุ่นวาย และต่อไปไม่มีทางชนะยิ่งคุณทักษิณกลับมาเนี่ย ถ้าไม่เชี่ยวชาญเรื่องพวกนี้โอ้ยอยู่สู้ไม่ได้ ต้องใช้แบบเทคนิคสุดๆใช้วิธีการให้มันแน่นสุดๆครับ โอเคนะครับต้องขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับในกลุ่มที่ ช่วยสนับสนุน เมื่อวานนี้นะครับมีการ ประชุมมีการตั้งกลุ่มอย่างเป็นทางการก็คือกลุ่ม The Red FC เพื่อไทย เราจะเป็นกลุ่มคนเสื้อแดงคอยสนับสนุนคนเสื้อแดงด้วยกันเองคอยต่อต้านในพวกที่มัน มาละลานมาคุกคามสิทธิ์พวกเราซึ่งพวกเราก็เป็นประชาชนคนหนึ่งเรายอมไม่ได้ครับ เราจะยอมให้ใครมากดขี่ข่มเหงเราไม่ได้และต้องขอบคุณนะครับท่านที่สนับสนุนค่าเดินทางสนับสนุนเล็กๆน้อยๆมาต้องขอบคุณเป็นอย่างมากเลย ถ้า วันหน้าเนี่ย ผมจะขยับไปทำนู่นทำนี้มันจะเป็นต้องใช้มีค่าใช้จ่ายนะครับก็ท่านให้การสนับสนุนมาต้องขอบคุณเป็นอย่างมาก เป็นกำลังถือว่ามีกำลังใจที่จะสู้ต่อไปกำลังใจที่จะไป วิ่งตามหน่วยงานต่างๆเป็นตัวแทนให้กับทุกๆท่านเป็นตัวแทนให้คนเสื้อแดงเป็นตัวแทนให้กับคนที่เขารักคุณทักษิณเป็นตัวแทนให้คนที่รักประชาธิปไตยเป็นตัวแทนให้คนที่รักคุณยิ่งลักษณ์เราต้องเรียกร้องความยุติธรรมของเรากลับมาถึงตอนนี้เราจะถูกมองว่าจับมือกับฝ่ายทหารหรือจับมือกับฝ่ายที่ยึดอำนาจมันก็เป็นสิทธิ์ที่เราจะจำเป็นต้องทำก่อนเพราะว่ามันก็มีหลายๆปัจจัยนะครับพอทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อมันเข้าที่แล้วถ้ามันสามารถที่จะทำให้ประเทศชาติเจริญได้เราเอาเรื่องผลประโยชน์ประเทศชาติมาตั้งไว้ก่อน เรื่องผลประโยชน์อื่นๆวางไว้ก่อน ซึ่งเราไม่ต้อง ไปฟังใครไม่ต้องไปทำตามใครเพราะสภาพจิตใจเราตอนนี้บอกเลยนะครับว่าเราจำเป็นต้องรวบรวมคนเสื้อแดงจำเป็นต้องรวบรวมแนวความคิดที่จะต่อสู้เพื่อไม่ให้ใครมาเหยียดเราเพื่อจะไม่ให้ใครมาดูถูกความเป็นบุคคลของพวกเรา ฉะนั้นแล้วนะครับ อย่าไปมองคนอื่นๆเลยครับตอนนี้มองมาที่กลุ่มเรามองมาที่ แนวความคิดพวกเราว่า พวกเราเนี่ย ไม่ได้ผิดพลาดในส่วนไหนนะครับ พวกเราเนี่ยเจตนาเลือกพรรคเพื่อไทยให้มาเป็นรัฐบาลแล้วบริหารประเทศ เรามีความเชื่อมั่นกับพรรคเพื่อไทย เราจะเชื่อถือในพรรคเพื่อไทย เพราะเราเห็นผลงานในอดีตของเขามา และก็จะเป็นแนวทางเป็นโครงสร้างหลักๆ ในการพัฒนาประเทศต่อไป ไม่ใช่แค่คำโกหก ไม่ใช่แค่พวกที่จินตนาการหลอกลวงเหมือนพูดให้ตัวเองดูดีทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วสุดท้ายแล้วทำอะไรไม่ได้เลยทำอะไรไม่เป็นเลย แบบนี้อันตรายนะครับ โอเค ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับท่านสนับสนุนมานะครับ แล้วต่อไปมีกิจกรรมใดเพิ่มเติม เดี๋ยวเราจะแจ้งกิจกรรมให้ทราบนะครับ อย่าลืมกด Subscribe นะครับ อย่าลืมกดแชร์ออกไปให้ด้วย เพราะการแชร์แต่ละครั้งการฟังแต่ละครั้งของท่าน มันมีความหมายกับพวกเรา มันมีความหมายกับการสร้างทีมพวกเราขึ้นมานะครับ โอเคสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ